สวัสดีครับ สวัสดีแฟนของทุกท่านนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงข่าวเด่นในวันนี้นะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดนะครับ ทัศนะนะครับทุกวันเลยนะครับ รวมไปถึงไม่พลาดทุกข่าวสารที่น่าสนใจนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับ แล้วก็ก่อนอื่นอีกนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปข่าวของเราเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมว่าเสาร์นี้แล้วมีนัดใหญ่นะครับ วันลุมพินีหนึ่งหกแปดฉะนั้นแล้วเนี่ยทางเราก็มีกิจกรรมดีๆนะครับ มาให้ร่วมสนุกกันนะครับ ก็เป็นเพียงการทายผลนะครับ ระหว่างคู่ของไอ้เจ้าโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้นะครับจะป้องกันแชมป์เจอกับซูเปอร์เล็กเนี่ยนะครับท่านคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ รวมไปถึงชนะแบบไหน ชนะน็อกไหมหรือชนะคะแนนโบนัสแตกไม่แตกนะครับ ซึ่งกฎกติกาเนี่ยก็ขึ้นให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทั้งกฎกติกาและก็ช่องทางในการร่วมสนุกนะครับ ก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับ ก็ก่อนมวยชกนะ ก่อนมวยต่อยนะมวยต่อยเสาร์นี้แล้วนะนะครับ จัดไปนะครับ มาดูข่าวของเราในวันนี้นะครับ ก็คงเป็นข่าวของวันเหมือนกัน แต่เป็นวันลุมพินีนัดใหญ่เสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับ เป็นคู่ไฮไลท์คู่หลักเลยศึกสายเลือดนะครับ ระหว่างทางด้านซูเปอร์บอนบัญชาเมฆนะครับ จะเจอกับทางด้านเจ้าโจณัฐวุฒินะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ตอนนี้เนี่ยโจณัฐวุฒิหลังจากที่บินกลับสหรัฐอเมริกานะครับ ไปเก็บตัวฟิตซ้อม ตอนนี้ล่าสุดเจ้าตัวบินกลับมาที่ประเทศไทยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ในค่ายแฟร์เท็กซ์นะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับก็ได้ถ่ายรูปคู่กับทางด้านเจ้านักรบและก็คมเพชรนะครับ ก็ถือว่าเนื้อตัวดูดีใช้ได้เลยนะครับ นี่ขนาดเหลือเวลาประมาณเกือบเกือบเดือนนะ เนื้อตัวยังโอเคแล้วอะผมว่าคิดว่าน่าจะพร้อมนะครับ ไม่น่ามีปัญหาแน่นะครับสำหรับรายการวันลุมพินี แปดสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นศึกใหญ่ที่จะจัดนะครับของไตรมาสที่สามเนี่ยนะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับ ก็เมื่อก่อนเนี่ยเป็นวันลุมพินีแชมเปี้ยนเกิดไกลใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นวันลุมพินีแบบนี้แหละนัดใหญ่ๆให้ได้ดูกันนะครับไตรมาสละหนึ่งครั้งนะครับนี่ไตรมาสที่สามแล้วนะครับ ก็ไปติดตามมาได้วันนั้นเนี่ยเชื่อว่าคงหาบัตรจะไม่ได้แล้ว เพราะว่าบัตรเนี่ยหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ใครไม่สะดวกก็ดูผ่านหน้าจอแล้วกัน นี่คืออัปเดตนะครับ เนื้อตัวร่างกายและก็การฟิตซ้อมของโจณัฐวุฒินั่นเองครับ ช่วงท้ายนี้นะครับยังไงฝากด้วยนะครับ ก็ ถ้าอยากไม่พลาดทุกข่าวสารที่น่าสนใจรวมไปถึงนะครับทัศนะทุกวันเนี่ยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้นะครับ